มือไม่นั่นพี่
พี่รบกวน
มือ
เอามา
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนะพี่ผมล้างนี่ออก
ใช้ได้หมดอ่ะ
เปิดฝาหม้อเลยเปิดฝาหม้อนางงาม นางงามนางนพมาศนางสงกรานต์นะสงกรานต์
ลองชิมดูใช้ได้จริง
มิสแกรนด์
หนิง อร่อย
โอ้
หอมชื่นใจ
เดี๋ยวโพสเข้ามาหน่อยโพสเข้ามา ครับ เห็นไหม เรียงเม็ดอย่างดีเลย
อันนี้ไม่ได้ไปจัดเม็ดนะครับ
เอามาเรียงเอง
อันนี้หุงตามธรรมชาติมันเรียงเอง
สวยมาก
ทำข้าวผัดเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห
ล่องให้
ยังที่มันเหลือจากหม้อ ท่านยอมที่มันเหลือจากหม้อ
โอ้ หอมชื่นใจ
เดี๋ยวโพสเข้ามาหน่อยโพสเข้ามาหน่อย ครับ
โอ้หอม
เห็นไหม
หอมครับ
เม็ดอย่างดีเลย
อันนี้ไม่ได้ไปจัดเม็ดนะครับ
มาเรียงเอง
อันนี้หุงตามธรรมชาติมันเรียงเอง
ทำข้าวผัดนี่ดีมากนะ ทำข้าวผัดเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหยิ่งสุดยอด แล้วทำข้าวผัด
เดี๋ยวผมทานด้วย
หนิงดมข้าวหน่อย ไม่ดมดูเฉยๆไม่ต้องกิน ดม หนิงดม ทางนี้ทางนี้
โอ้
ท่านครับนี่ข้าว10 ปีนะครับ
90 ปีครับ
นี่ข้าว10 ปีนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยผ่านกระบวนการอย่างที่ท่านได้ดูแล้วตั้งแต่ต้น โดยมีทางราชการท่านผู้ว่าท่านผู้การ นะครับ มีทางพาณิชย์จังหวัด มีทางอธิบดีกรมการค้ากรมการค้าภายใน และก็หลายส่วนที่เกี่ยวข้อง มีทั้งเจ้าของคลังนะครับ มีทั้งผู้ส่งออก ผู้จะมารับซื้อข้าวนะครับ มีทั้ง สื่อมวลชนทุกส่วนนะครับ ทุกวันนี้มาเพื่อจะพิสูจน์ทราบให้สิ้นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องว่าข้าว 10 ปี ยังสามารถที่จะใช้หุงใช้กินมีคุณภาพที่ดีอยู่หรือไม่นะครับ เพราะนั้นเรามาตั้งแต่เริ่มเปิดกระบวนการให้ เปิดกุญแจทั้ง3ดอก ซึ่งอยู่ที่คนละหน่วยงานนะครับ แล้วก็ได้ให้ท่านดูเข้าไปสามารถปีนขึ้นไปในกระดังข้าวในกองข้าวทั้งหมด แล้วก็นอกจากจะฉ่ำข้าวจากข้างนอกแล้วก็ยังฉ่ำข้าวจากตรงกลาง ซึ่งก็เจาะลงไป 15 กระสอบนะครับก็ดึงขึ้นมาก็ให้เจาะทุกอันทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสายตาของสื่อมวลชนทั้งหมดมีช่างภาพมีสื่อมวลชนที่ขึ้นไปนะครับในแต่ละส่วนแล้วแต่สมัครใจแล้วก็ได้ใช้โดรนในการถ่ายให้เห็นกระบวนการทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดได้ข้าวออกมาเนี่ยข้าวทางซีกแดงเนี่ยเป็นข้าวของโกดังกิติชัยมีข้าวอยู่ประมาณ 112,500 กระสอบก็ประมาณ7เท่าไหร่นะ
112,711 กระสอบ
112,711 กระสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวของ โกดังที่เราไป ดูเมื่อเช้าตอนนี้เอามาสาวกำลังหุงอยู่ นะครับส่วนอันนั้นสีน้ำเงินเป็นต้นไปนี่เป็นข้าวของกระดกโกดังพูนผล นะครับก็มีอยู่ 32,879 กระสอบ นะครับเพราะนั้นรวมกันแล้วทั้งหมดก็ประมาณ 150,000 กระสอบ ตีมูลค่าข้าวก็ 15,500 กระสอบโดยประมาณไอ้ตันนะครับโดยประมาณ เพราะนั้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเรามาดูตรงนี้ก็กำลังเข้าสู่กระบวนการที่จะซาวข้าวมาอีก3คนทั้งหมดก็จะเป็นข้าวเอามาดูทั้งหมดแล้วก็3อันสุดท้ายมีข้าวของกอง1กอง2แล้วก็ผสมกอง1กอง2แล้วก็อีกอันหนึ่งคือผสมทุกอย่างเลย เอามาให้ดูหลายๆแบบว่าคุณภาพข้าวมันแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหน ก็ซาวข้าวเรียบร้อยนะครับหลังจากสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่หุงให้ดูทั้งหมด แล้วก็จะเชิญผู้ที่ต้องการพิสูจน์ มีกับข้าวเรียบร้อยกะเพราไก่กับไข่เจียวนะครับก็สามารถกินได้ ก็ทั้งหมดวันนี้เพื่อต้องการพิสูจน์แล้วก็ถ้าหากว่า สิ้นข้อสงสัยภายในเดือนพฤษภานี้ผมจะเปิดประมูลสาธารณะให้ทุกคนมีสิทธิ์จะเข้ามาร่วมในโครงการประมูลได้ ก็คาดว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยราคากลางก็ตีละ18-19 บาทหรือ18บวกลบนะครับแล้วคิดว่าราคาตรงนี้เป็นราคาที่น่าจะได้มาตรฐานต่ำที่สุดแล้วก็ประมูลกันไปประมูลได้มากได้น้อยก็อยู่ที่กระบวนการประมูลซึ่งผมจะเปิดให้ทุกคนเข้าประมูล ได้มีสิทธิเท่าเทียมกันในการประมูลนะครับแล้วก็คิดว่าอันนี้คิดก่อนนะเดี๋ยวทางที่เขาไปวางคิดว่าจะป้องกันไม่ให้มีการที่ละทิ้งข้าวก็จะจัดอันดับทั้ง1 ถึง 5นะครับแล้วก็จะมี มาตรการที่เข้มข้นถ้าหากประมูลไปแล้วไม่สามารถเอาไปได้เนี่ยก็จะมีการปรับกันแล้วก็ให้เลื่อนลำดับ2 3 4 5เข้ามา อันนี้คิดคร่าวๆก็แล้วแต่คณะกรรมการที่จะเกี่ยวข้องก็จะมีการเสนอที่ชัดเจนนะครับ ก็นี่ก็ถือเป็นการสำรวจ ข้าว2โกดังสุดท้ายของโครงการรับจำนำข้าวซึ่งข้าวทั้งหมดเนี่ยได้ทำมาแล้ว10 ปี เป็นข้าวตั้งแต่สมัยปี 2556 และ 2557 นะครับเป็นข้าวในช่วงนั้นที่เข้าสู่โครงการจำนำข้าวจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้10 ปีพอดีบวกลบนิดหน่อย เราถึงได้พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าดูจากกายภาพ เมล็ดข้าวยังมีจมูกข้าว ยังดูสวยงาม สีสันอาจจะมีความเหลืองมากขึ้น ธรรมชาติของข้าว10 ปี ขณะนี้ คุณภาพข้าว ว่ายัง กินได้ไหม ผม เจ้าของคลัง ที่เป็นอะไรผมเป็นก่อนเจ้าของโกดังเป็นก่อน เพราะนั้นไม่ ผมเชื่อมั่นใน ความเป็นมืออาชีพของ โกดังทั้งหลายการขายข้าวให้ออกไป แล้วต้นทุน ทั้งหลายเนี่ยเขาเสียหายเพราะนั้นเรากำลังจะมาเคลียร์นี้ เอาเงินเข้ารัฐ ผมเข้าใจว่าโดยประมาณในคิดเร็วๆน่าจะได้เงินประมาณ 200-400 ล้านบาทกลับเข้ามาอันนี้ยังไม่ค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็ต้องมาคืนค่าเช่าคืนค่าอะไรก็ต้องมาเจรจากัน คืนกลับไปก็จะได้เงินทั้งหมดคืนเข้ารัฐอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจและวันนี้ที่เชิญมาก็เพื่อจะให้ทุกฝ่าย ผมประกาศชัดเจนเพราะตอนผมมาดูครั้งที่แล้วมีคนบอกว่าไม่จริงตั้งจัดฉากข้าวจริงๆ5 ปีก็เน่าแล้ว จริงๆเขาก็อาจจะไม่ได้โกหกนะครับเพราะว่าข้าว5 ปีหรือ2 ปีก็เน่าได้นะครับถ้าไม่เก็บรักษาอย่างดีพอแต่กระบวนการนี้ท่านจะเห็นว่าเขาซีลนะครับเข้าการเข้าออกทั้งหมดอย่างเคร่งครัด รู บุอะไรต่างๆไม่ให้มีน้ำรั่วเข้ามาทำให้ข้าวเสียหายเพราะนั้นที่นี่เขาทำอย่างเต็มที่แล้วมีการ รมยานะครับของโรงสีกิติชัยเนี่ยเขารมยา2 เดือนครั้ง ของที่พูนผลนี่เขาเดือนละครั้งอันนี้ก็แล้วแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยก็สามารถเข้าตรวจสอบได้เพราะนั้นทุกอย่าง2โกดังเนี่ยเขาทำตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้ในโครงการจำนำข้าว วันนี้ไม่ได้มาดูกันเองก็ยังเชิญ surveyor นะครับ ที่เข้าทะเบียนอยู่กับกรมการค้าต่างประเทศเป็นมาตรฐานนะครับซึ่งทั่วโลกก็ยอมรับเพราะผ่านการตรวจสอบจากกระบวนการเหล่านี้แล้วก็ถือว่า มีมาตรฐานเพราะนั้นท่านจะเห็นว่าผมมาครั้งนี้ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับและให้ทุกคนไปตามกระบวนการและก็สื่อมวลชนได้เดินเข้าไปอย่างอิสระที่รออยู่เพียงแค่ว่า ให้เขาเข้าไปดูเพื่อป้องกันความปลอดภัยแล้วท่านก็อยู่ในสายตาและท่านก็เข้าไปจัดการเพราะฉะนั้นทุกอย่างวันนี้โปร่งใสชัดเจนและต้องการให้เกิดความยุติธรรมทุกฝ่ายแล้วต้องการให้มีการเคลียร์สะสางโครงการจำนำข้าวใน2โกดังสุดท้ายให้สิ้นสงสัยให้จบสิ้นส่วนกระบวนการยังไงก็เป็นเรื่องตามกระบวนการซึ่งอยู่ตามกระบวนการยุติธรรมในขั้นตอนต่างๆก็ว่ากันไปแต่อันเนี้ยผมจะประมูลแล้วก็จัดการคืนให้เจ้าของโกดังทั้งหมดอย่าง เรียบร้อย
ถือว่าปิดโครงการรับจำนำข้าวยุคคุณยิ่งลักษณ์เลย
ก็ปิดในแง่ว่าโครงการทั้งหมดมันจบส่วนกระบวนการก็คงมีกรรมการที่เกี่ยวข้องหรืออะไรต่างๆก็มาดำเนินการต่อไป แต่อย่างน้อยที่สุดก็เจ้าของโรงสีที่เขาเก็บอยู่ค้างอยู่10 ปีเขาจะได้หมดภาระหมดปัญหาเข้าไป
กับข้อครหาเรื่องข้าวเน่าของคุณยิ่งลักษณ์
ก็แล้วแต่กระบวนการนะครับผมก็คิดว่าถ้าตรงนี้ผมพิสูจน์ได้เห็นว่าซึ่งผมไม่ได้รู้เกี่ยวข้องด้วย10 ปียังสามารถทำได้อย่างนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันคิดกันเองว่าจะเป็นยังไงอาจจะมีจริงบางส่วนก็ได้หรือไม่มีจริงก็ได้หรือไม่มีเลยก็ได้เพราะอย่างน้อยที่สุดผมคิดแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่าข้าว10 ปีมันกินได้
อ้าวพี่เมิดมากินเดี๋ยวผมมาตักแจกเฮียอ้วนเลย
เอาเชิญเลยครับ อ่าถือเลยครับโทษที
ครับได้ นี่ท่านรัฐมนตรีลงทุนด้วยชีวิตเลยนะครับเนี่ย
ท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าเลยครับเชิญครับ
ท่านผู้ว่าครับ
ใคร ใคร
ท่านผู้ว่าครับ โอเคขอบคุณมากเลย เอากับข้าวท่านผู้ว่า โอ
นี่ทานตรงนี้เลย
้ สบายมากเลย
ข้าวไม่มีเสื่อมครับ
งานเนี้ยไม่ดับก็ดังอ่ะ
เอา
ที่สีเหลืองเนี่ยคือกายภาพเขาเป็นแบบนี้ คุณภาพสารอาหารเนี่ยเอาไปเทสได้เหมือนเดิม ดาไปสิกินหน่อย
เอาเลยครับเอาเลยครับให้ท่านผู้การ
ท่านอดีตรัฐมนตรีทานเลยครับ
คุณครูรีวิวด้วยนะคะว่าเป็นยังไง
พี่ลองทานข้าวเปล่าดิรสชาติเหมือนข้าวมะลิไหม
ท่านลองหม้ออื่นบ้างครับ
กินอร่อยจนเหงื่อไหลใครย้อย
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
นุ่มนวลครับ
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์เนี่ย
กลิ่นหอมอาจจะ
ท่านทานข้าวเปล่าหน่อยว่ามันอร่อยเหมือนข้าวมะลิไหม
อ่อนไปนิดนึง
เอาแบบ
แต่ว่าความนุ่มนวลความอะไรนี่ใช้ได้
ในคนมีตำแหน่งได้กินเนี่ย ได้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยว่าข้าว10 ปีเนี่ยมันยังรสชาติเหมือนข้าวมะลิอยู่หรือไม่เอาตามความเป็นจริงนะครับ
เดี๋ยวผมมาตักแจกเดี๋ยวอ้วนเลย
เอาเชิญเลยครับ
ถือเลยนะครับโทษที
ครับได้
ครับผม
นี่ท่านรัฐมนตรีลงทุนด้วยชีวิตเลยนะครับเนี่ย
ท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่าเลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวใครด้วยใคร
โอเคขอบคุณมากเลย กับข้าวท่านผู้ว่า โอ
นี่ทานตรงนี้เล้ย
สบายมากเลย
ข้าวไม่มีเสื่อมครับ
งานเนี้ยไม่ดับก็ดังอ่ะ
โอ้
ที่สีเหลืองเนี่ยคือกายภาพเขาเป็นแบบนี้ คุณภาพสารอาหารเนี่ยเอาไปเทสได้เหมือนเดิม ดาประสิทธิ์กินหน่อย
เอาเลยครับเอาเลยครับให้ท่านผู้การ
ท่านอดีตรัฐมนตรีทานเลยครับ
ครับลุงศรีครับ
พี่ลองทานข้าวเปล่าด้วยรสชาติเหมือนข้าวมะลิไหม
เราหม้ออื่นบ้างฮะ
กินอร่อยจนเหงื่อไหลใครย้อย
เป็นไงบ้างคะรสชาติข้าว
นุ่มนวลครับ
ท่านประธานสภาจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
กลิ่นหอมอาจจะ
ท่านทานข้าวเปล่าข้าวมะลิไหม
อ่อนไปนิดนึง
เอาแบบ
แต่ว่าความนุ่มนวลความอะไรนี่ใช้ได้
ในคนมีตำแหน่งได้กินเนี่ย และช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยว่าข้าว10 ปีเนี่ยมันจะรสชาติเหมือนข้าวมะลิอยู่หรือไม่เอาตามความเป็นจริงนะครับ กินเหมือนเดิม ผิดตรงสีเท่านั้นเอง ถ้าลองเคี้ยวข้าวเปล่าก็จะอยู่ปีหลายปีแล้ว ข้าวมันเหมือนข้าวหอมมะลิลองกินไหม
ข้าวเรานะเราไม่พูดที่อื่นนะ
ท่านรัฐมนตรีครับลองทานข้าวเปล่าเลยหวานเลยเนี่ย
ทั้งไก่ทั้งเนื้อเหรอ
โอเค อันนี้ให้สื่อมวลชน
เอาพี่แยมรับหน่อยพี่แยมรับหน่อยค่ะ ตักทางให้หนูนิดนึงก่อน
ฮะ
ขอถ่ายคลิปนี้
ไม่ได้กินตรงนี้นะ
อ๋อ นี่จานสองแล้วนะคะ
ที่ตรงกายภาพคือสีก็ออกเหลืองนั่นเอง ยังอร่อยเหมือนข้าวมะลิ
เนื้อข้าวเป็นไงคะนุ่มไหม
นุ่มอยู่ครับ
อยู่ใช่ไหมคะ
มีกลิ่นหอมนิดหน่อย
ว่ามันคือข้าวหอมมะลิ
มันคือข้าวหอมมะลิ
เอานักข่าวนิดหน่อย
ถ้า มีเงินเป็นเจ้าของโรงสีจะรีบมาประมูลเลย
ว่ามันเหมือนข้าวมะลิไหมเรากินทุกวันนะข้าวเปล่า
นี่ขอเปิด อะไรถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
กินเลย กินเลย
ไม่แข็งไม่แข็ง
งานที่กับข้าวอร่อยมันจะได้อร่อยมากขึ้น
ไม่ต้องชิมข้าวสวยหนูว่าข้าวสวยก็อร่อย ข้าว
เอาก็ข้าวแน่นอน
ข้าวอ่ะ โอเคนะกินได้ใช่ไหมเธอ
นี่เดี๋ยวใครว่าผมว่าข้าวเน่าเอาจัดฉากเถียงแทนผมเลย
ยืนยันต่อหน้าท่านรอง
ยืนยัน
ขออีกจานหนึ่งขออีกจานให้พี่หนิง
นี่นะคะเป็นข้าวที่ผ่านจากการหุงตรงนี้นะคะท่านรองคะเดี๋ยวหนูจะกินนะหนูกินข้าวสวยนะ
โอเคนี่ก็ข้าวสวยนะ
จะกินข้าวนะคะ10 ปีค่ะ
นี่ครับข้าว10 ปี
ไม่มีกลิ่นแบบหืนแบบอย่างที่หลายคนคิดแต่ว่ามันก็คือกลิ่นข้าวค่ะ
กินข้าวกินข้าว
เอาสเต็กมาแลก
เอาสเต็กมาแลกก็ยอม
นุ่ม
เอ้ยไม่ยอมเนี่ย
ยอมไม่ยอม
ข้าวนะครับนุ่มนวลครับกินพร้อมละเอียดใช้ได้เลย
นุ่ม
นุ่มจริง
กลืนไปเลย
มะลิมะลิมันคือต้อง
ข้าวมะลิ คือหนูกินข้าวเปล่าๆก็ให้รู้ว่ามันคือรสชาติข้าว
ใช่
มันคือรสข้าวอ่ะ หวานด้วยนะ
ใช่หวานด้วย
ใช่เพราะมันแป้ง
หวาน โอเคค่ะ นะคะ แล้วกินแล้วยืนยันว่า ก็ข้าวคนกินให้หน่อย ฝากกดคลิปหน่อยหน่อยตัวเอง นี่ให้คุณกิติสิงหาปัตย์นะคะคุณกิติคะ ดิฉันกินแล้ว
ก็กินแล้วครับ อันนี้